สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาอธิบายการคิดคำนวณและรูปแบบการชำระเงินค่าขนส่งของเรากันค่ะ สำหรับการหักค่าขนส่งนะคะ ขั้นตอนแรกแอดมินจะทดลองเพิ่มคำสั่งซื้อในระบบค่ะ จะทำการเพิ่มคำสั่งซื้อนะคะ ทั้งแบบโอนเงินและแบบ COD ค่ะ เนื่องจากจะมีการหักค่าขนส่งและค่าบริการ COD ผ่านเครดิตของเรานั่นเองค่ะ วันนี้แอดมินจะยกตัวอย่างเป็นการคำนวณเรทขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะคะ สำหรับเรทค่าขนส่งของแต่ละขนส่งค่ะ ทางร้านค้านะคะสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของทาง Goship ค่ะ แล้วเลือกไปที่หัวข้อเรทราคาค่าส่งได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าเรทราคาค่าขนส่งของแต่ละขนส่งนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดตามเงื่อนไขของทางขนส่งเลยค่ะ
エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。
ค่ะเมื่อทางร้านค้าเพิ่มคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่เมนูการจัดส่งค่ะ แล้วเลือกออเดอร์ที่ต้องการนะคะ แล้วกดจ่ายค่าขนส่งค่ะ เมื่อสถานะขึ้นพร้อมชำระค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันค่ะ หน้าจอนะคะจะแสดงค่าขนส่งที่จะทำการหักผ่าน Wallet ขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะทางร้านค้านะคะสามารถดูรายละเอียดค่าขนส่งของแต่ละคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ โดยคลิกเข้าไปดูที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะทำการลบรายการคำสั่งซื้อดังกล่าวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูที่คำสั่งซื้อแรกกันนะคะ จะเป็นคำสั่งซื้อแบบโอนเงินค่ะ น้ำหนักสินค้านะคะจะอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ ตามที่ทางร้านค้าระบุไว้ในรายละเอียดสินค้านะคะยกตัวอย่างเช่นเรทของไปรษณีย์ไทยค่ะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเก้า บาทค่ะ ในกรณีที่น้ำหนักพัสดุไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ทำให้ค่าขนส่งของคำสั่งซื้อนี้จะอยู่ที่ สิบเก้า บาทตามนี้เลยค่ะ สำหรับคำสั่งซื้อที่สองนะคะ จะเป็นคำสั่งซื้อแบบ COD ค่ะ แอดมินจะยกตัวอย่างเป็นเรทของไปรษณีย์ไทยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับไปรษณีย์ไทยค่ะเรทค่าธรรมเนียม COD นะคะจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะคิดจากยอดที่เรียกเก็บของคำสั่งซื้อนั้นๆ ในกรณีนี้นะคะ ยอดเรียกเก็บ COD จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยกตัวอย่างออเดอร์นี้นะคะ ค่าขนส่งไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ อยู่ที่ สิบเก้า บาท ราคาสินค้านะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คูณเรท COD สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ แล้วจะมีการคิดแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าธรรมเนียม COD นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสี่แปด บาทค่ะ ทำให้ค่าขนส่งรวมของคำสั่งซื้อนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาทจุดยี่สิบสาม สตางค์ตามนี้เลยค่ะ ค่ะเมื่อทำการตรวจสอบค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดชำระเงินค่ะ ระบบนะคะจะทำการหักค่าขนส่งจาก Wallet ทันทีค่ะ ทางร้านค้านะคะสามารถตรวจสอบประวัติการหักค่า Wallet ได้ค่ะ โดยการคลิกไปที่กระเป๋า Wallet ตรงนี้นะคะ หน้าจอจะแสดงเป็นเลข Tracking ค่ะ แล้วก็ยอดที่ทำการหักผ่าน Wallet ไปเมื่อสักครู่นี้แบบนี้เลยค่ะ และหลังจากที่ทางขนส่งเข้ารับพัสดุนะคะ พนักงานจะมีการชั่งน้ำหนักและวัดขนาดพัสดุใหม่ทุกครั้งค่ะ ในกรณีที่น้ำหนักของพัสดุเกินกว่าที่ระบุไว้ในรายละเอียดสินค้านะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ น้ำหนักสินค้านะคะ ระบุไว้ที่ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ระบบทำการหักเครดิตค่าขนส่งไปแล้ว สิบเก้า บาทค่ะ เมื่อขนส่งชั่งจริง พบว่าน้ำหนักพัสดุอยู่ที่ สอง กิโลกรัมค่ะ ซึ่งค่าขนส่งตามเรทไปรษณีย์ไทยจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท ระบบจะมีการหักส่วนต่างเพิ่มเติมอีก สิบ บาท โดยตัดจากเครดิตค่ะ และในกรณีที่น้ำหนักพัสดุครั้งแรก สอง กิโลกรัมค่ะ หักค่าขนส่งตามเรทของไปรษณีย์ไทยไปแล้ว ยี่สิบเก้า บาท แต่เมื่อพนักงานเข้ารับชั่งน้ำหนักตามจริงค่ะ พบว่าน้ำหนักไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัม เรทราคาเป็น สิบเก้า บาท ทางเราค่ะ ก็จะคืนส่วนต่างค่าขนส่งให้ สิบ บาทเข้าเครดิตเช่นเดียวกันค่ะ และในกรณีที่ทางร้านค้านะคะมีเรทพิเศษกับขนส่งค่ะ สามารถแจ้งทางเรานะคะให้ทำการเชื่อมต่อ แล้วก็ใช้เรทราคาเดิมได้เลยค่ะ และทางร้านค้านะคะสามารถตรวจสอบรายละเอียดการหักค่าขนส่งเพิ่มเติมได้นะคะ โดยคลิกไปที่ดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ แล้วเข้าไปที่ประวัติการเคลื่อนไหวบัญชีนะคะ หน้าจอจะแสดงประวัติการหักค่าขนส่งของแต่ละรายการตามนี้เลยค่ะ และยังสามารถกรองวันที่นะคะ หรือทำการค้นหาจากเลข tracking ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการคิดคำนวณค่าขนส่งและค่าธรรมเนียม COD ผ่านระบบเราค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะต้องการสอบถามด้านใดเพิ่มเติม สามารถทักแชทได้เลยค่ะ ไปที่ Line at at goshipcs นะคะ จะมีทางทีม support คอยดูแลอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。